สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel YouTube คนขับ Celerio ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูวิธีตรวจเช็คผ้าเบรกนะครับของรถยนต์ Suzuki Celerio นะครับรถยนต์ Suzuki Celerio เนี่ยนะฮะเบรกหน้าจะเป็นแบบดิสเบรกส่วนเบรกหลังเนี่ยจะเป็นแบบดรัมเบรกนะครับวันนี้เราจะมาเช็คผ้าเบรกหน้ากันนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่สภาพผ้าเบรกกันเลยดีกว่านะครับว่าผ้าเบรกเหลือขนาดนี้ควรที่จะเปลี่ยนผ้าเบรกขนาดนี้ก็อาจจะยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันครับไป
หลังจากที่เราได้ทำการถอดล้อออกมาเรียบร้อยนะครับเราจะเห็นจานดิสเบรกแล้วก็คาลิเปอร์เบรกนะครับ ในส่วนของผ้าเบรกเนี่ยนะจะติดอยู่กับคาลิเปอร์เบรกทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ มันจะถูกหนีบจานอยู่นั่นเองด้านในเราจะมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการถอดคาลิเปอร์เบรกออกมาก่อนนะครับโดยใช้ประแจเบอร์17นะครับ2ตัวนะครับ พอเราถอดคาลิเปอร์เบรกออกมาเรียบร้อยนะครับเราก็มาเช็คสภาพของผ้าเบรกกันก่อนนะครับผ้าเบรกก็จะมีอยู่2ชิ้นนะครับก็คือด้านนอกและด้านในนะครับ พอเราถอดออกมาดูเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นว่า สภาพของผ้าเบรกเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับว่ามีรอยแตกร้าวไหมนะครับ มีแบบว่า ชำรุดไหมอะไรเงี้ยนะครับเราก็ดูสภาพโดยรวมนะครับ หนึ่งอย่างแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เราจะดูกันก็คือความหนาของผ้าเบรกนะครับที่เราจะเปลี่ยนกันโดยส่วนมากส่วนใหญ่ก็คือ ผ้าเบรกเนี่ยจะเหลือน้อยกว่า4มิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้บรรทัดมาวัดกันนะครับก็คือตรงนี้นะฮะ นี่ ตอนนี้เรามีอยู่ที่9มิลลิเมตรนะครับก็ยังถือว่าผ้าเบรกหนาอยู่นะครับยังเหลือเยอะนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ผ้าเบรกเนี่ยถูกใช้ไปแล้วก็ยุบไปนะครับ เหลือไม่ถึง4มิลลิเมตรนะครับก็ทำการเปลี่ยนผ้าเบรกได้แล้วนะครับ และในส่วนของจานเบรกนะครับเราก็จะต้องดูว่ามีความเรียบไหมนะครับไม่มีรอยขูดขีดนะครับบางทีเราใช้ไปจนผ้าเบรกหมด เกิดการเสียดสี จานเบรกนะครับจานดิสเบรกเนี่ยเป็นรอยเป็นร่องนะครับก็จะทำให้การทำงานของเบรกเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับก็ ต้องเอาไปทำอะไรนะเขาเรียกว่ากลึงจานเบรกใหม่นะครับไปเจียจานเบรกนั่นเองนะครับ อ่ะพอเราเช็คสภาพเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมใช้มา 25,000 กิโลเมตรนะครับจานเบรกยังปกตินะครับผ้าเบรกยังหนาอยู่นะฮะก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็เราก็จะทำการเช็ดทำความสะอาดดูว่ามีน้ำมันรั่วมีน้ำมันซึมตรงไหนไหมตรงโช้คตรงอะไรนะครับไหนๆก็ถอดมาแล้วนะครับ ก็ดูสภาพความเรียบร้อยต่างๆนะครับหลังจากนั้นเราก็จะประกอบล้อกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ พอเช็คฝั่งด้านซ้ายเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเช็คอีกฝั่งนึงเหมือนกันนะครับวิธีการเช็คก็เหมือนกันเลยนะครับทั้งสองฝั่งเนี่ยนะก็จะมีลักษณะเป็นดิสเบรกเหมือนกันนะครับทั้ง2ล้อล้อหน้านะ ก็เช็คเหมือนกันนะครับส่วนล้อหลังเนี่ยจะเป็นแบบดัมเบรกนะเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมจะทำวิธีการเช็คผ้าเบรกนะครับการตรวจสภาพเบรกของดัมเบรกในล้อหลังอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบการ เช็คผ้าเบรกดิสเบรกหน้าของรถยนต์ Suzuki Celerio เพียงเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบคลิปยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel YouTube คนขับ Celerio ด้วยครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ